สวัสดีครับเอ็มร้อยลี้ Channel ครับกับร้อยลี้แคมปิ้งครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่ภูลังกาครับอำเภอปงนะครับจังหวัดพะเยาครับอันนี้คือบรรยากาศหนาวแรกนะครับเพื่อนๆครับที่ผมพาเพื่อนๆมาสัมผัสนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ผมขอกินกาแฟก่อนนะครับแล้วก็สัมผัสไอหมอกเพื่อนๆลองดูข้างหลังนะครับนี่คือความสวยงามของธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะพาไปชมลานกางเต็นท์ที่นี่ครับว่าสถานที่ที่นี่มันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆลองดื่มด่ำธรรมชาติไปกับผมก่อนว่าอากาศกำลังดีนะครับมีไอหมอกมีหมอกกาแฟอุ่นๆโอ้โหโคตรฟินครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ภูซันแคมปิ้งครับเพื่อนๆครับจริงๆแล้วนะครับที่ภูลังกาเนี่ยนะครับก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับมีโฮมสเตย์นะครับมีรีสอร์ทมีที่พักมากมายเลยวิวจริงๆก็จะเป็นวิวตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับจริงๆเนี่ยความสวยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นวิวเดียวกันเกือบทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ว่าที่พักเขาจะอยู่ตรงไหนอะไรแบบไหน แล้วเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเขาช้างน้อยนะครับ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมคาเฟ่ครับที่ใครมาที่นี่เขาก็ต้องไปกันเมจิกอะไรวะ
Mountain
Magic Mountain อ๋อ ไม่ไหวเพื่อนๆคนเยอะมากไม่มีมุมถ่ายรูปเลยคือคนเยอะจริงๆคนเยอะมากครับที่ร้านแต่ก็วิวสวยวิวสวยผมมองจากนอกร้านนะเพราะผมไม่ได้เข้าไปในร้านเพราะผมเห็นคนเยอะแล้วแต่นี่มีตรงนี้มีตรงนี้มีคาเฟ่ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า มีตรงนี้แนะนำอีกเพื่อนๆคาเฟ่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินไปใช่ป่ะผมจะเดินไปที่เมจิกใช่ป่ะแต่ว่าคนมันเยอะแล้วนี่เพื่อนๆร้านนี้เปิดมุมมองใหม่ร้านนี้ก็สวยไม่แพ้กันวิวเดียวกันเลยพี่ร้านนี้เขาใจดีมากเลยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูร้านนี้ชื่อร้านชีวาครับเพื่อนๆแล้วก็วิวก็เป็นวิว ผาช้างน้อยใช่ป่ะจิ๊บนี่เป็นวิวนี้เพื่อนๆลองดูร้านนี้ใจดีมากคือเขามีให้ถ่ายรูปคือนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็สามารถมาถ่ายรูปได้เฟ่ที่เนี่ยมีไม่เยอะนะครับมีไม่กี่ที่นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ด้วย ที่นี่ชื่อชีวานะครับชีวาคาเฟ่นะครับมีโอกาสลองแวะมานะครับวิวสวยมากนะครับบรรยากาศร้านนี้บอกมัน สุดจริงๆดูเพื่อนๆดู แล้วก็โล่งด้วยไม่แออัดด้วยนะเพื่อนๆวิวตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะก็คือวิวผาช้างน้อยนะครับนี่เพื่อนๆที่เข้ามาเที่ยวนะนี่ผมกางเต็นท์อยู่ตรงนี้เพื่อนๆมาที่คาเฟ่ตรงนี้ใกล้นิดเดียวเอง แล้วก็เพื่อนๆดูวิวครับนี่เป็นไงวิวหลักล้านไหมตอนนี้เกือบ9 โมงแล้วนะยังมีทะเลหมอกอยู่เลย
และที่สำคัญนะที่เนี่ยมุมถ่ายรูปอ่ะก็ไม่น้อยนะมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วแต่ละที่คือแบบถ้ามีวันไหนที่มีหมอกอ่ะคือเห็นหมอกแบบทุกจุดอ่ะคือแบบต่อให้แบบคนแน่นขนาดไหนคือคุณก็ได้หมอกทุกรูปแน่นอนค่ะ
มีมุมสูบบุหรี่ให้ด้วยโอ้โหเป็นไงนะเฮ้ยนี่ไงที่พักเขาอยู่ข้างล่าง นี่ อาหารเช้าของน้องจิ๊บครับเพื่อนๆครับถือโอกาสมากิน
ไข่กระทะ
ไข่กระทะที่นี่เลยนี่เห็นเต็นท์ผมเอาแล้วก็วิวตรงนี้วิวเหมือนวิวหน้าเต็นท์ผมเลยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มสายแล้วแดดเริ่มออกแล้วแต่ยังมีหมอกอยู่นะเพื่อนๆนี่เมนูเช้าเราวันนี้ครับผมเป็นไข่กระทะ มองไปข้างหลังคล้ายๆไอ้นี่เลยที่พังงา
เสม็ดนางชี
มองไปข้างหลังคล้ายเสม็ดนางชีเลย
แล้วร้านเนี้ยนะคะที่จิ๊บนั่งอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นร้านเดียวกับชีวาเดอะคาเฟ่เลยค่ะร้านที่เนี่ยเขามีส่วนของเรื่องที่พักด้วยนะคะชื่อภูลังกาเลอบาโคนี่นะคะที่นี่มีที่พักนะคะตั้งแต่ราคา 1,500 บาทถึง 5,000 บาทนะคะ
เดี๋ยว คือร้านนี้ชื่ออะไรนะ
ร้านนี้ชื่อภูลังกาเลอบาโคนี่
อ้าวแล้วร้านกาแฟ
ชีวาเดอะคาเฟ่
อ๋อแต่คือร้านเดียวกัน
ใช่
และที่พักอ่ะ
ที่พักก็คือจะเป็นของภูลังกาเดอะบาโคนี่ค่ะ
อ๋อที่พักก็ชื่อภูลังกาเดอบาโคนี่
เลอบาโคนี่ใช่ที่พักเริ่มต้นที่
อ๋อ
1,500 บาทถึง 5,000 บาทนะคะส่วนร้านกาแฟที่จิ๊บเข้าไปถ่ายบรรยากาศสวยๆเมื่อสักครู่นี้นะคะเปิดตั้งแต่ 6:30 ถึง 6 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่พักของรีสอร์ทเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะทานกาแฟหรืออยากจะทานเครื่องดื่มอะไรเพิ่มเติมค่ะทางร้านก็จะ rate ให้ถึง 1 ทุ่มที่นี่มีอาหารบริการเยอะเลยนะคะ 10 โมงเช้าก็จะมีพวกอาหารจานเดียวด้วยแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีชาบูหมูกระทะอะไรเยอะแยะเลย
ใกล้กันแค่นี้เองนี่ที่ปลายมือผมเลยนะอันนี้คือภูลังกาเดอะบาโคนี่นะแล้วก็เป็นคาเฟ่นะแล้วก็เดินมานิดนึงเพื่อนๆนี่ทางเข้าที่ภูซัน ภูซันอยู่ตรงนี้เลย นี่ภูซันอยู่นี่ ส่วนเรื่องอาหารการกินนะแล้วเพื่อนๆมากางเต็นท์นะแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวอดนะจะมีของขายเพื่อนๆดู ตอนนี้มีหมูปิ้งนมสดปลาหมึกย่างไส้อั่วแล้วตอนเย็นเขาจะมี หม่าล่าหมูอบโอ่งแล้วก็ถ้าเลยไปตรงเนี้ย เลยลงไปทางนี้นะทางลงไปทางหน้าเนี่ยนะ ก็จะมีร้านค้าร้านอะไรอยู่นะครับโซจูก็มีเหล้าเบียร์ก็มีนะครับราคาก็บวกเพิ่มกับ ข้างล่างไปประมาณ10 บาท20 บาทนะครับไปมัวแต่ไปเดินเล่นคาเฟ่เพื่อนๆเดี๋ยวพาไปรีวิวลานกางเต็นท์ของที่ผมมาบ้างนะครับ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะ นี่คือของภูซันแล้วนะอันนี้คือลานที่1ห้องน้ำมีบริการใกล้ๆลานเกือบทุกลานเลยเพื่อนๆอันนี้ห้องน้ำแรกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องน้ำแรกลานที่1กับลานที่2นะ นี่อันนี้คือลานที่2เพื่อนๆลานที่2ลานที่2ก็จะอยู่ใกล้ห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำนี่ สะอาดและที่สำคัญมีเจ้าสิ่งนี้โคตรชอบเลยฉันไม่มีแกฉันไม่ได้อาบน้ำเลยนะเพื่อน <laughs> เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นครับแต่เป็นระบบแก๊สนั่นแน่ นี่ครับเพื่อนๆร้านที่1และเพื่อนๆเคยดูใน TikTok ไหมที่ใน TikTok ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคนถ่ายรูปตอนเดินลงเขาแล้วก็จะเห็นหมอก และนี่คือภูซันครับที่เขาถ่ายรูปกันคือตรงนี้ครับเพื่อนๆและเขาก็จะเดินแบบนี้พร้อมกับมีเพลงประกอบ ตันตันตึงตึงตึงเพลงอะไรวะเนี่ย รถเนี่ยนะคือตรงนี้ทางชันมากนะเพื่อนๆเกิน45องศานะประมาณ45องศาได้แหละ ชันมากนะครับคนที่แบบว่าขับรถยังไม่ถนัดยังไม่คล่องนะครับ ไม่ควรลงนะครับจอดอยู่ข้างบนที่ลานหนึ่งได้เลยนะครับ
ที่นี่มีทั้งหมด 12 ลานทุกคนไปถึงล่างสุดเลยอะ
12 ลานเลยเหรอ
ใช่พี่เขาบอกว่าให้เดินให้ครบเลยไหม12 ลาน
ว้าย
พี่เขาบอกแค่ไปส่งหมูกระทะพี่เขาก็แทบจะไม่ไหวแล้วเราเดินไปคงไม่ไหวแน่เอาเป็นว่าจะบอกคร่าวๆคือที่นี่มี12 ลานรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากแล้วก็มีห้องน้ำมีน้ำอุ่นบริการแทบจะทุกจุดเลย
ส่วนข้อดีของภูซันนะเพื่อนๆนะก็จะคือจะเห็นบรรยากาศของตรงนี้ครับผมก็คือผาช้างน้อยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเพื่อนๆสังเกตชั้นนะ ชั้นบริเวณที่กางเต็นท์เนี่ยแต่ละลานนะผมอยู่ลาน3นะครับและนี่ลาน4ลาน5ลาน6ลาน7มีไปถึง12ชั้นนะเพื่อนๆและทุกลานนะครับจะไม่บังบรรยากาศกันจะไม่บังวิวกันเพราะว่า คือเพื่อนๆลองดูลานนะ ความสูงเนี่ย ความสูงเขาทำมาไม่ใช่ว่า ไม่สูงสูงมากเลยนะครับเพื่อที่เวลาถ่ายเนี่ยนะครับ มันจะไม่บังวิวกันอ่ะ เนี่ยครับเพื่อนๆพอเขาทำสูงเนี่ยทำให้เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยนะครับมันไม่บังมันไม่ติดหลังคาเต็นท์มันไม่ติดหลังคา tarp นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของภูซันอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือได้เห็นวิวหมอกกันทุกจุดทุกเต็นท์นะครับไม่ว่าจะอยู่ลานไหนลาน1ลาน2ลาน3ลาน4ลาน5จนถึงลาน12เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าทุกคนนะครับ เห็นวิวทะเลหมอกแบบเนี้ย ทุกเต็นท์นะครับ แล้วก็แต่ละจุดครับก็จะมีบริการปลั๊กไฟให้แบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เป็นไงอันนี้คือบริเวณตรงนี้นะแต่เพื่อนๆดูปลายมือผมนะตรงเกือบๆหน้าเต็นท์ผมเห็นไหมก็มีบริการปลั๊กไฟอยู่เพราะฉะนั้นที่นี่มีไฟบริการนะครับเพียบพร้อมนะครับตอนกลางคืนมีไฟแสงสว่างให้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ชั้น4ลาน4นะครับ ห้องน้ำที่นี่มีบริการเยอะมากนะครับเพื่อนๆตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยคือห้องน้ำของลาน4นะครับจะแบ่งเป็นห้องผู้ชาย2ห้องนะครับแล้วก็ผู้หญิง2ห้องนะครับ เป็นชักโครก1ห้องนะครับเป็นส้วมซึม1ห้องนะครับแต่ทุกห้องนะครับจะมีนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับทุกห้องนะครับอย่างที่บอกครับอากาศที่นี่เย็นนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยคือที่สุดแล้วนะครับต้องมีแนะนำอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถไม่คล่องนะครับหรือขับรถยังไม่เก่งนะครับควรจะจอดรถอยู่ที่ลานหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ขนของลงมานะครับแต่ว่าพี่เขามีบริการขนให้นะถ้าขับรถของเยอะแล้วต้องการลงไปลานอื่นเนี่ยคือบอกพี่เขาเลยครับพี่เขาจะเอาของเนี่ยใส่รถของเขาเนี่ยแหละแล้วเขาจะขับลงไปส่งให้ตามลานนะครับไม่ต้องกลัวแบกนะครับนี่คือบริการอีกที่ดีอีกอย่างหนึ่งของภูซันนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่าผมอยู่ลานที่เท่าไหร่นะแต่ว่าเหมือนจะทุกลานเนี่ยสามารถเอารถลงมาได้หมดเลยเนี่ยเหมือนพี่เต็นท์นี้เขาก็เอารถลงมาจอดเนี่ยครับลงมาได้แต่อย่างที่บอกครับทางมันชันมากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเอารถลงมาได้เนี่ยนะครับต้องเป็นคนที่มีความชำนาญในการขับขี่พอสมควรเลยนะครับต้องถือว่าเก่งเลยดีกว่านะครับเพราะว่าทางมันชันมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าลานที่เท่าไหร่แล้วนะครับห้องน้ำจะมีสลับลานเว้นลานครับนู่นก็ห้องน้ำเยอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวต้องเดินไกลนะครับเดินไม่ไกลแต่ละที่นะครับ เดินไปเดินมาเดินเพลินไปหน่อยตอนนี้ผมเดินมาอยู่ที่ลาน8แล้วเพื่อนๆโอ้โหที่นี่โคตรกว้างเลยเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอารถลงมาได้ครับนี่ rooftop เต็นท์ นะครับ จอดรถได้เลยครับ อ่ะเดินกลับเต็นท์กันดีกว่า โห มีเหนื่อยวะ โอ้โหได้เหงื่ออะไรเพื่อนๆเดินลงไปเมื่อกี้ลาน8ลาน9ยังไม่ถึงลาน12ไม่ไหวแล้ว โอ้เหนื่อยสัญญาณโทรศัพท์เต็มเปี้ยนะครับจะมีแค่ดีแท็กอย่างเดียวที่ดับสนิทส่วนราคาที่พักก็คือท่านละ150 บาท คุ้ม150คุ้มมากมีไฟให้ใช้นะครับ ในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น คุ้มนะครับแล้วก็ได้วิวแบบ ไม่ใช่หลักล้านนะเนี่ย ให้10 ล้านเลย100 ล้านไปเลย
พันล้านไปเลย
พันล้านไปเลย
หมื่นล้านไปเลย
คือวิวสวยมากสวยจริงๆเพื่อนๆสวยจริงๆได้ทะเลหมอกที่แบบเป๊ะเวอร์นะครับคือสวยมากนะครับ ระดับนางสาวไทย นางงามจักรวาลไปเลย <laughs> จริงๆสวยจริงสวยจริงมีโอกาสนะครับเพื่อนๆก็มาเที่ยวนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่ภูลังกาเนี่ยนะครับจริงๆก็มีรีสอร์ทอะไรเยอะแยะเลยเพื่อนๆอยากหาที่ซื้อของถูกๆนี่เลยครับจากจุดที่เราพักใช่ไหมครับลงมาทางจะไปน่านนะครับเป็นร้านที่ผมมาซื้อของเมื่อวานนะครับราคาเป็นราคาไม่ได้บวกเพิ่มนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับผมซื้อเบียร์ก็ราคาปกติเลยนะครับซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่มนะครับซื้อของกินนะครับจากกาแฟ ราคาปกติเลยนะครับลงจากลานกลางเต็นท์มา3 กิโลนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกก็ซื้อข้างบนถ้าไม่สะดวกมาก็ซื้อที่ลานตรงลานกลางเต็นท์ก็ได้ครับเพราะเขาจะบวกเพิ่มแค่10 บาท15 บาทประมาณนั้นแต่ก็คือถ้าซื้อเยอะอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆซื้อเยอะมากันเยอะแล้วก่อนที่จะขึ้นไปก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับเป็นบ้านคุณครู เป็นร้านขายของชำอยู่ตรงนี้3 กิโลจากข้างบนลงมาข้างล่าง ถามเขาว่าร้านคุณครูอะไรครับ
ครูทรงอิฐ
ครูทรงอิฐใช่ไหมครับนะคุณเพื่อนๆครับนี่ครับคุณครูทรงอิฐครับผมเปิดอยู่ครับผมคุณครูครับแล้วก็เมื่อวานนี้68 บาทผมไปคิดตังค์ดูแล้ว ผม จ่ายไม่ครบ68 บาท <laughs> มัวแต่คุยกันเมื่อวานนี้คุณครูเขาก็เลยคิดเราคิดตังค์ผิดกันทั้งคู่เลยบนเขานี่คือจุดที่เรากางเต็นท์เพื่อนๆขับลงมานะครับทางที่จะไปน่าน3 กิโลจะมีร้านขายเครื่องดื่มเนี่ยของร้านของคุณครูเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆที่ใช้ตะเกียงโคแมนนะตัว 295A ที่ใช้เป็นน้ำมันเบนซิน 95 ที่มันไม่ใช่ผสมแก๊สร้านนี้มีนะครับเมื่อวานผมมาขี่ตามหาน้ำมันแล้วก็มาเจอและตรงข้ามบ้านครูนี่ก็จะเป็นตรงนี้ ร้านพี่ท่านนี้นะครับขายของสดนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ ยันจระเข้มีไหมจระเข้ไม่มี <laughs> ร้านพี่ชื่อร้านอะไรนะถ้าเขาถามทางมา
ผมร้านพี่เหรอ่ะ
นะพี่ชื่ออะไร
โหลโหลลงโหล
พี่หลงโหล
ครับลงโหล
เขาถามชาวบ้านอันนี้เขาก็รู้เนาะร้าน
ครับครับรู้
นี่ใครจะซื้อของสดมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย
เอ๊ะมีทุกอย่างอะ
มีทุกอย่างของสดผักเผือกของทำกับข้าวแหละว่างั้น
ปลานิลปลาดุกปลาอะไรไก่
มีเพียบครับผมเอาใจเพื่อนๆนะครับที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับที่จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะครับเพื่อนๆผมพยายามจะหาแบบนี้พยายามเอามืดตึ๊บเลยผมพยายามจะหาแบบนี้ให้เพื่อนๆครับก็คือนอกจากลานกางเต็นท์ที่รีวิวแล้วนะครับผมพยายามหาร้านขายของในบริเวณใกล้เคียงนะครับเป็นร้านค้าชุมชนอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะได้ save นะครับค่าใช้จ่ายออกมานะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่รีวิวต่อนะครับ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนเลยนะครับแล้วไปเจอกันทริปหน้านะครับผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมมีโปรเจกต์ที่จะเดินทางทั่วประเทศนะครับโดยกางเต็นท์ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดที่4แล้วนะครับเพื่อนๆผมไล่เดินทางมาตั้งแต่จังหวัดแรกออกสตาร์ทที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ไปเชียงรายนะครับแล้วก็เข้าพะเยานะครับแล้วก็ไปที่น่านนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้กางที่ภูลังกาไงผมอยู่น่านแล้วนะตอนนี้แต่ว่าผมขับรถย้อนขึ้นมาเพื่อที่จะมาภูลังกานะครับแล้วก็จังหวัดต่อไปก็คือแพร่นะครับอุตรดิตถ์นะครับผมจะเดินทางให้ไปได้เยอะที่สุดนะครับผมจะเดินทางทั่วประเทศนะครับโปรเจกต์ของผมยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ M100 หลีแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีจ้ะ